สบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องสาวน้ำบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง อยู่ไส อยู่ป่าข้างเทียงนาพี่น้อง เราหาเฮ็ดแต่เทียงน้องเนยผู้ใดขึ้นมาเจอกับบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮามาสวยแหละกะเขาก็เก็บไปน้ำแล้วเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแต่บอนเขาเก็บ มาเบิ่งพี่น้องว่าเฮามาพ้ออีหยังเดี๋ยวสิไปถามเด็กๆนำ สิ่งที่เฮาพ้อพี่น้อง อันนี้คืออีหยังย่างมาจน จนเหงา พามาพ่อ พ่อ เงินผู้ใดเด้เหียไว้นี่สงสัยสิเป็นเงินลูกสาวค่ะแหละพี่น้องเอ้ย สงสัยสิเป็นเงินน้องเนย ไม่เหียไว้เดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเงินเหียบ่ไม่เห็นขอรออยู่นี่เอ้ากำลังสิโง่เมื่อยได้ อีหยังว่าขาวๆ เนี่ยลงมาแบบเป็นเห็ด นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดดิน ไปทางใดกับพ่อเท่ เห็ดนี่เอาเงินไปทำเด็กๆก่อนมัน อืมนี่ดอกบากใหญ่ๆหนาๆพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าพี่เฮ็ดเขาซิงเป็นเจ้าอะไรวะสัน สงสัยยันแม่นอยู่พี่น้อง พออยู่เทียงน้องหลีดมาแล้วพี่น้อง <laughs> น้องหลีดมาแล้วพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
โดยเป็นอิหยังแขนน่ะเกา เกาจนเป็นบาด อืมคิดว่าบ่ออกมาหาแล้ววันนี้ต้องใส่หลีดผู้และแล้วงานผู้และว่าจังได้ออกมา ไปแกล้งถามเล็กๆดูพาเฮ็ดเงินเสีย
นี่บ่
ตามหาน้องเนยพี่น้องเลย เนยเนยเนยนะมันทำความผิดนางบ่อยากมาหาพี่น้อง สีนี้ไปใช้แล้ว จะไปใช้แมม จะเอาไปใส่ อืมเฮ็ดอีหยังอันนี้มาออกนี่ เนยคือบ่เก็บเอาเฮ็ดละโงกนี่
ไม่เห็นว่า
บ่เฮ็ดบ่กินกินบ่ได้ อืม น้องเนยได้อีหยังไอ้โทรศัพท์บ่
แม่มันบ่เมื่อมันใหญ่จะหายมันน่ะ
ไผ น้องเนยนะ เอาคือสิทิมในโทรศัพท์
มันใหญ่จะหายมันเลยบ่เมื่อ
เย้ เออแม่น้ำบ่ได้ให้ เฮ็ดอีหยังโทรศัพท์โทรไปหาไผอันนั้นน่ะ
โทรหาผู้บ่าว
<laughs> โทรหาเจ้าว่าซั่นป้าได้เสือใหม่พุ่นน่ะเสืออีหยังเสืออีหยังอันนี้น่ะ ป้าดโธ่
ติ้งติ้งเลยน้ำ
นางบ่กล้าเมื่อบ่เห็นยางเบียนเบียนหนี้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่เฒ่าบ่หายดอก เฮ็ด
เห็นนะอยู่นั่นน่ะ
เฮ็ดอิหยังอันเฮ็ดอิหยังมุนบอกปลาลุงมึงดู เฮ็ดอิหยังพังบอกปลาลุงมึงดู
เอา
เฮ็ดเตาเป็นหยังเตามันจังแตก
ได้ ไอ้ถือว่าเป็น เดี๋ยวไปซื้อกะขืนไป
<laughs> นั่นแล้วบัดนี้ระวังเด้ออย่าดื้อเด้อบัดนี้เด้อ โดย อืมน้ำบ่หายดอก
เดี๋ยวอดีต
ฮะ
เดี๋ยวอดีต
แขวอลีเป็นหยังอลีไปใช้เล็ก
แป้งหมดได้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปใช้เล็ก
ไอ้เหลียแป้งได้
จักจักพันน่ะนะ
ร้อยนะ
อืม
ห้องผู้ชายก็มีได้นะ
มึงไปใส่กับอีมิวนะ
ห้องผู้ชายก็มี
ห้าก็แย่งได้ห้าคันห้าไปเห็นห้าสิบเอ็ดเป็นดอก
อืม
ห้าสามเป็นดอก
เนย
ดอกจะขั้นเลย
นี่แหละ กูให้พอกูพามันมาหากูแล้ว
สองร้อยคือดอก
อืม จุเพิ่นพากันไล่นั่งเหรียญเฮือนหน่อย
เมื่อยห้าเห็นโทรศัพท์หายห้าเห็นหาย
น้องแมมพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
น้องแมมบ่ได้เฮ็ดเงินเสียติ น้องเนยเด้ค่ะ
เงินเฮาเอาไว้นั่นไม่ได้
เออเนยไม่ลาเออจักพัน
ไม่ไหวนะเวลา
จะเอาดินเลยลืม
มาลืมเอาในอีเวลา
เออ
มาเบิ่งหนังมาเห็นไอ้แหละถือเงินไว้นี่มานอนมานอนเบิ่งหนังเจ้าสิบ่กระพริบตาเฮ้ย
อืม
มันก็ที่ไหน
ห้องเฮียนอีหยังอันนี้นะห้องเฮียนประถมไม่ใช่เนยไม่ใช่เสื้อผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เลย
เบิ้งเบิ้ง อันนั้น หน้าท้องค่ะโอ้
โอ
เสือ้ค่ะละค่ะค่ะเด้
เขาเอามาแต่ห้องท่าผู้
บ่แม่ฮะเอามาให้
เอาไปหาถิ่มเบิดเลยฮะ
อีมิวได้ใช้ด้วยตะ
งิ้วมันใส่เตียงหึง
เนยบ่ได้เฮ็ดเงินเฮียบ่ ฮะโอ้ยหลีดสงสัยเป็นของเฮาหลีดเลย
เอาเลย อืม
นี่พี่น้องโอ้ยในบ่แม่นติ อันนี้เงินแม่น้ำ นี่ สงสัยได้ไปซื้อดีโดแล้วเฮา
อืม
ไปสื่อบอล
ไปบ่
อย่างไป รถทาโกได้ขี่เอางานแล้ว เมื่อวันพุธนั่นเราแจก
มีเอฟ
นั่งจ้ะ
ซี ถามพี่น้อง น้องลีทำไมไม่ไปโรงเรียน
ผักแล้ว
พักเทอมพี่น้องปิดเทอมตอนนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่แต่ว่าทางฝั่งไทยเขาเจ้า เพิ่งเปิดเทอมเนาะแต่ว่าฝั่งเฮานี่สิกำลังปิดเทอมได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะ
ให้โบใช้สเกิร์ตใหญ่เป็น
ปิดน้องแม่มก็ปิดแล้วน้องแม่มก็เพิ่งไปได้เข่านะ
เป็น เจ้า เป็นไม้ที่แบบนี้
มันเดือนแปดเนาะ เดือนแปด
เดือนเก้า
เดือนแปดเดือนเก้านี่แล้ว
แบบ
คันโควิดมากกับเดือนสิบ
ใจ
คือเก่า
โอ้ยอย่างนี้
แม่น
คันโควิดมาอีกอะ
เท้าดิ หมูต้องไป
น้องลีนี่ก็ เฮียนมหนึ่ง
ปีหน้า
ปีหน้าก็มหนึ่งแล้ว
แม่นเขาไปยัง
ไอ้แม่
ปสองเลยนะแต่ตกห้องเลยเด้
ไอ้แม่มน่ะห้องมสองอลีมหนึ่งเลยเนาะบัดนี้
อืมแต่ตกห้องแล้วได้อยู่ปสอง
เออได้ ได้เล่นน้ำกันอยู่ดอกบัดนี้ มีหมู่
รีได้อยู่ปหนึ่งซ้ำ ได้ห้องปสอง
ปีปีนี้นะคือน้องหลีเพิ่นเฮียนอีกโรงเรียนหนึ่งเนาะน้องแม่มไปเฮียนอีกโรงเรียนหนึ่งคนละบ้านหั้นนะ น้องหลีเฮียนอยู่ศรีสว่างบัดนี้
บ้านนี้ก็บ้านเดียวกัน
บัดนี้อยู่นาบ่อเนาะ นาบ่อเบิดสองบัดนี้น้องเนยได้กับคำพ้องได้เพิ่นไปได้สิไปเฮียน
พ่อแจ็คสิได้ขึ้นห้องปหนึ่งหรือบ่ สองเถื่อได้ค่ะห้องอนุบาลนี่สองปีแหละ
เออได้ยังในกอไก่เขียนเป็นแล้ว
มือบัดมือบัดมือเขียนหอดคอคุ้ย
อืม
บัดยามอย่าเขียน ยามบ่อยากเขียนก็บ่เขียนเขียนบ่เป็น
อ่า
เขาสิเนี่ยให้ไง
คำพองเอ้ย
ท่านเอ็นน้ำเป็นมาทางนี้ทางไง
น้องเนยเด้อยากไปเฮียนน้ำหมู่อยู่บ่
เขาจะเช็ด
อยากไป
หมู่หลายในโรงเรียนนะคะเดี๋ยวนี้บัดยามไปโรงเรียนแล้วบ่อยากไปโรงเรียนบัดยาม
อืม จะเอาไปฝากเด้อ ฝากให้ไปเองได้ป่ะนี่ขี่รถถีบหน่อยไปเลย
สอนฮะ
ไปบ่
นับเลขหนึ่ง
สอนนะไป
ไปเซ็นเป็นผู้ปกครองซะ
ก็ได้
หนึ่ง
เมื่อนั้นไปหาหน่อไม้เด้
มันดีกับสองมันดีกับห้า
เนลิดหนึ่งสี่เสียเพิ่นไอ้สี่สี่เสียอีหลีเรื่อย
บ่มีไผเซ็นได้นี่
สองสี่เสียเฮาสามเพิ่นน่ะ
อื
สามนับเอาตัวเองนำเฮ้อมาสามคนเพิ่นว่า
ม ไอ้อีไผไปใส่อัน
หนึ่งสองสาม
อิหยังเขาเจ้าห้องทางฝั่งไทยนะ แต่ว่ามันบ่ได้อันอันนี้ดอก
หนึ่ง
มันบ่ได้ถาวรดอกพี่น้องไปใส่แขว
หนึ่งสอง อันหนึ่งอันนี้อีหนึ่งอันนี้สองอันนี้สาม
ปกติน่ะมันเป็นมะเร็งเด้อหลีเด้อมันเล็กมันบ่ได้
อันนี้สี่ห้าหกเจ็ด
มันบ่ได้มาตรฐาน มันสิเข้าสนิมเพราะว่าเพิ่นไปใส่นี่นะ
หนึ่งสองสามสี่
หากะใส่ได้จักมื้อนี่
เร็วได้สี่เลย
ถ้าไปใส่วาน
สี
ไปใส่มื้อ่วานนี่
หกเจ็ดแปด
ไปหยังจะอยากใส่ให้มันงาม
สี่สี่หก
<laughs>
เจ็ดแปด
ถ้าเห็นดีใส่อะไร
เอ้
บัดนี้เว้าบัดนี้เว้าบ่ได้คือเก่าไอ้เท่าแม่
ย เราเป็นนิ้ว
ไอ้แม่มแขวงามอยู่บ่
บ่แม่นหัวเอ้ย
โอ้ยแขวแม่มน่ะบ่ต้องจัดพี่น้อง งามแล้วแม่ม
เอ้ยแม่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 
ไปใส่นั่นนี่กินข้าวก็บ่อยากได้กินข้าวก็ยากกับใส่ทั้งรุมทั้งเทิงนะ เนยจัดอยู่ว่าฟันนะ
อันจ้ะ
จ้าว่าซั่นคือแขวเหียนแท้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เด้เนยเฮ็ดแนวนี้นะมันบ่มีหมองกอเด้เขียวโค้งก็โกนมาแหละ
นั่น
อืม
มันบ่มีหมอง
อืมอืมเขาบอกก็ได้
อื
เขาบอกซื้อเอาเป็นอันเป็นเป็นเขาบอกติด
ม
ของมึงเขาติดเอา
แม่น
เอากาวติดเอากาวเหลือโอ้
คม อืมเนี่ยก็อยากใส่นะน้องหลีด
เฮาบ่อยากใส่
น้องหลีดปิดเทอมใหญ่เป็นสาวเลยพี่น้องเอ้ย
แบบ
น้องเนยแปรงฟันอยู่บ่แต่ละมื้อมาเนี่ย
แต่ง
แปรงนี่เลยพี่น้อง ผลงานน้องเนยที่เฮ็ดไว้พังแล้วเต่า กับกับอันยังก็กับเฮ็ดหยัง กับเหนียวใส่บอน
อืมไอ้เหี้ยสิเบิดเอ้
เหนียวใส่ผ้าห่ม
อืมมาแล้วแหละ
อีร้อย
ว่าเสร็จเหยียบบอน
บัดนี้นะหูจักความเด้อปวดเหี่ยวแล้วปลุกแม่เฒ่าปาลุงบอก ปลุกแม่เฒ่า
เมื่อนอน นอนจะสุบอก
แม่น
แล้วเหยียบบอน
แม่มานอนสองคืน คืนหนึ่งนะหายอยากเมื่อมาคืนที่สองเหี่ยวใส่บอนแต่บ่หายพี่น้องสอดแจ้งก้องป้องเลย <laughs> เนยเอ้ยวะ
มาหันว่าใส่คำพ่อพ่อพ่อเงียสบอน
ถ้าได้เบิ่งถ้าไม่ได้เบิ่ง
อีร้อยเป็นอันอีร้อยคือว่าปลุกแม่เฒ่าซะ
แม่มันนอนเมื่อไรนี่ มันชุกมันนอนอยู่
มันนอนวางมือวัน
เมื่อวานนี่เนาะคืนวานนี่เนาะ
หือวัน
คืนก่อนเนาะ
ขึ้นขึ้นมื้อซื่น
อืม
เดี๋ยวขึ้นมื้อมื้อวานนี่วัน วันเสาร์
มันผิด
เออวันวันอาทิตย์
มื้อวันจันทร์
มันมันนอนมื้อวันศุกร์กับวันอะไรกับวัน พฤหัส
แม่นบ่
แม่น
อืม
คือว่าถ้านอนมื้ออื่นนะมัน มันผิด
เรายังเหี่ยวอยู่เที่ยงเหี่ยวใส่บอนอยู่
เออแม่
โอ้ย
มื้อเด้อ
บ้านนี้หูจื้อไว้เด้อบัดนี้
ที่แรก
จื้อไว้บัดปวดเหี่ยวแล้วปลุกลุกทันทีโลด
หืมบ่พ้องนี่เห็นคืนเดียวเลยนะ
ก่อนสิเหี่ยวนี่ก็ถ้าแม่เพิ่น ก่อนสิเข้านอนเนาะเราก็พาไปเหี่ยวแล้วเทื่อหนึ่ง แล้วจังมานอนแต่ว่าก็ยังเหี่ยวคือเก่า แต่ต่อไปน้องเนยต้อง
คำพอง
ปวดเหี่ยวต้องลุกปุ๊บปิ๊บโลดปลุกเลย
นะ
อยู่เที่ยงอีร้อยคือกันเด้อ เราต้องรู้จักความ
งอพ้องนี่เห็นคืนเดียวเลยนะเว้ย
ถ้าอยู่เรือนชั้นน้ำถ้าอยู่ขุดหนียังได้ไป ของเขาบนที่ก็ไป
น้องหลีดน้องน้องหลีดได้ฉันนอนอยู่นอนอยู่เฮือนชาวนางบ่ อืม
เมื่อแล้วอันก็ดีเหยียดแต่บอดกับเงา
เออเพิ่นอยากมีหมู่เด้ <laughs> เพิ่นยามเพิ่นเขินผู้เดียว
อันหมอคำพองเห็นมือเดียวปุ๊บเฮาเอ้ยแม่เอ้ยแม่พาไปเหี่ยวแน่มาว่าได้
เกือบได้ที่พี่น้องฝากมาให้ก็ยังยังอยู่พี่น้องก็เก่าบางลงไปแหละเนาะ
เกิดมาเด้
ใส่หึงคำพ้องก็ได้คือเขาอีก
สีแดงเบิด
สร้างดาวพูนน่ะสีแดงเบิดเลย สีชมพู ชุดเพิ่นก็เสือตัวบากใหญ่ๆน้องเนยคำพ้องกับป้าลุงมาจักฝากมาให้ตัวนี้สงสัยแหละ
เฮ้ย บ่
แม่น แม่นอะไรแม่ม
คือว่าตัวหนึ่งอีกได้
มีอีกตัวหนึ่งบ่
อ่ะนั่นโมเมนต์ตัวนี้ก็ตัวนี้นะแม่ควรมันผากมาให้
อื ม อ๋อ
ตัวนั้นมันสีแดงเข้ม
แม่นนั่นแหละ
เสือก็สีแดงเสือก็สีแดง
เนาะ
น้องหน่อยเฮาพี่น้อง
เขียวอุ่มทุ่มเลย
เขียวแล้วพี่น้อง
หายไปชิหาหวานเห็นเขียว
อ่ะ
แม่นที่เป็นที่เลย
บ่ตัวหนึ่งมองหนึ่งนะห่าง
มาเบิ่งกะ สี่คืนเนาะ
อืม
สี่คืนกับหามือพอแล้วนี่
เห็นจะให้ตีนี่นะ
เขียวอ่อนๆ
เห็นจะให้ตีนี่นะ เนี่ย เฮ้ย
ฮะ
นี่ไข่ของสมาหวานค่ะ
คือไม่ขึ้นก็อยากมาเบิ่งน้ำ
มองที่
ป้าดเนี่ย หญ้าก็ขึ้นเพราะหญ้า อย่าลงเด้อไผลงไปตีโลด ห้ามลงเด้อ
น่าไว้ให้เขาเท่านะ พี่มองพี่กับพี่มองข้างข้างก็ได้
นี่เขาไม่เท่านี่ก็ห้างบอลนี่ ห้าง ป้าบอลนี่เคี้ยวอุ้มทุ่มเลยพี่น้อง เคี้ยวอ่อน
อ้าวไปหาเฮ้ยเฮ้ยมาหวานนั่นนี่นะ
เด็กกะฮะ
ให้มาหวานนั่นนี่นะ บ่
โอ้โหแล้วเฮ้ยป้าไทยของเฮานี่เคี้ยวอีหลี
ให้มาคุดนี่นะเบ้ยนะมาให้มาคุดนี่
บ่งามนี่โทษเด็กๆ อย่ามัน ไม่ขึ้นขึ้นมาไหม
เชิญเชิญเชิญ
ป้าโถ ที่อีหลีบอลนี่นะเนาะที่กระมู
จ้ากับพี่ออกเนาะ จิ้มเอาไอ้จิ้มไม่ออก
เธอว่าวัฒนเตงึงังงึงังเยอะ อันนั้นคือเก่า เขียวอุ้มทุ่มอยู่
ต้องใส่ให้กลุ่มขาก่อน
อืม ลาเลยเด้อพี่น้องจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม
สบายดีป่ะ สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าดุง
โดย
สวัสดีพี่น้อง
ไปเล่นเล่นเมื่อบัดนี้มันแดด งูกับปู